ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะท่านประธานคณะกรรมการและกรรมการทุกท่านค่ะดิฉันอาจารย์นิรุบลศรีเทพนะคะวันนี้ก็เป็นผู้นำเสนอโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานรากบ้านน้ำแก่นใต้ตำบลน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านค่ะเราลงพื้นที่นี้มาสองปีแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการต่อเนื่องในปีที่สามแล้วเราจึงมีความมุ่งหวังว่าเราจะยกระดับผลิตภัณฑ์สู่มาตรฐานและสร้างชุมชนจัดการตนเองให้ได้ค่ะ สำหรับคณะทำงานโครงการในปีนี้นะคะมีสามคณะทำงานด้วยกันค่ะมาจากเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะนำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อภิศักดิ์พรหมฝายแล้วก็อาจารย์ในคณะค่ะทางคณะเกษตรศาสตร์นะคะส่งตัวแทนเป็นท่านอาจารย์ชวลิตรักษาริกรนะคะและอาจารย์ในคณะเกษตรศาสตร์มาทำงานร่วมกันกับเรานะคะแล้วก็วิทยาลัยน่านก็มีดิฉันอาจารย์นิรุบลศรีเทพอาจารย์ภูดิตเรืองรองแล้วก็อาจารย์พลกฤษรักจุลและอาจารย์อีกหลายท่านในวิทยาลัยน่านค่ะ สองปีที่ผ่านมานะคะที่เราลงพื้นที่น้ำแก่นใต้อะค่ะในปีแรกเนี่ยเราก็ได้เหมือนทำความรู้จักกันก่อนเราทำความรู้จักชุมชนชุมชนทำความรู้จักเราแล้วก็เกิดการรวมกลุ่มขึ้นมาตามเป้าหมายที่เราได้วางไว้คือตอนที่เราจะลงพื้นที่ค่ะเพื่อพัฒนาชุมชนนั้นเราก็วางวางเป้าหมายแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักใหญ่ๆก็คือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มธุรกิจในชุมชนนั่นก็คือเขาจะมีกลุ่มแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่ตอนนั้นเราก็เข้าไปพัฒนาในเรื่องของการรวมกลุ่มเหมือนทำความรู้จักกันก่อนเขาก็ต้องรู้จักเราเราก็รู้จักชุมชนแล้วก็สร้างเป้าหมายร่วมกันเพราะฉะนั้นในปีแรกที่เราทำจึงเป็นลักษณะของการให้ความรู้สร้างความเข้าใจแล้วก็สร้างเป้าหมายร่วมกันแล้วก็เกิดผลิตภัณฑ์เล็กๆขึ้นมาพอปีที่สองก็ขยับความเข้มข้นของกิจกรรมขึ้นก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปเป็นร่างมานะคะอย่างกลุ่มเกษตรกรก็จะได้กลุ่มปุ๋ยหมักขึ้นมามีการผลิตปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะคะทั้งปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์แห้งแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์น้ำส่วนกลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุหลังจากที่ได้แบบค้นหาตัวเองนะคะจากการทำอาชีพเสริมหลายๆอย่างที่ทำมาตลอดสองปีก็มาลงตัวที่ผลิตภัณฑ์ ยาหม่องแล้วก็ ดอกไม้จันทร์นะคะซึ่งก็ขายได้จริงๆแล้วก็แล้วก็ขายได้แบบขายได้ดีด้วยนะคะเพราะว่าจำหน่ายให้กับคนที่เขาจัดงานสีดำต่างๆแล้วก็กลุ่มแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะตอนแรกที่เราลงไปในปีแรกนั้นก็คือ เป็นกลุ่มแม่บ้านสตรีแม่บ้านในหมู่บ้านนั่นแหละเดิมนี่ก็คือรับจ้างแกะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ส่งเขาอย่างเดียวพอเราได้ร่วมมือกันทำงานกับเขานะคะก็เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในปีแรกเราได้น้ำพริกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ในปีที่สองเราก็พัฒนาแพคเกจจิ้งแล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นเป็นมะม่วงหิมพานต์เคลือบช็อกโกแลตแล้วก็มะม่วงหิมพานต์อบเกลือทั้งหมดทั้งมวลจากสองปีที่เราผ่านผ่านมาที่เราทำงานร่วมกันกับชุมชนนี้นะคะด้วยความร่วมมือจากชุมชนด้วยการที่เขาเปิดใจรับเราเข้าไปแล้วตัวเขาเองก็สามารถที่จะจัดการตัวเองได้ในระดับหนึ่งนั่นหมายความว่าชุมชนสามารถมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนแล้วก็เกิดแกนนำเกิดผู้นำแล้วเกิดแนวทางการแก้ไขซึ่งเกิดจากความร่วมมือกับทั้งสองฝ่ายค่ะก็ทำให้เกิดกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนขึ้นเกิดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสามกลุ่มค่ะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มชุมชนวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านน้ำแก่นใต้ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านและผู้สูงอายุบ้านน้ำแก่นใต้และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะม่วงหิมพานต์นะคะอันนี้ก็คือย่อๆในสองปีว่าเราทำอะไรมาแล้วบ้างและตอนนี้ณตอนนี้ชุมชนนี้มีอะไรอยู่นะคะแล้วจากการรายงานผลการปฏิบัติงานในปีที่ผ่านมาเราก็ได้รับข้อเสนอแนะนะคะจากทางผู้ทรงคุณวุฒินั่นก็คือท่าน ท่านประธานนะคะท่านรองสุภาวินีแล้วก็ท่านอาจารย์จักริดนะคะก็ได้ให้ข้อเสนอแนะเราในปีที่แล้วว่าเนี่ยในปีสุดท้ายเนี่ยที่จะลงพื้นที่ชุมชนบ้านน้ำแก่นใต้เนี่ยก่อนที่เราจะเราฟูมฟักเข้ามาตลอดสองปีละในปีที่สามเนี่ยควรจะขมวดปมได้แล้วนะคะให้เขาเนี่ยเป็นชุมชนที่มีกระบวนการจัดการตนเองสามารถที่จะเป็นชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ขึ้นมาทั้งสามกลุ่มนั้นน่ะถึงเวลาแล้วที่จะต้องส่งเสริมให้มันมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับโดยการที่ขออย.หรือขอ โอท็อป อะไรก็ได้ก็คือให้ให้ตกลงกับชุมชนนะคะนะคะถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีอะไรที่มาการันตีผลิตภัณฑ์สักอย่างที่เราทำมาตั้งสองปีแล้วปีนี้เป็นปีที่สามแล้วก็ควรจะมี ที่เป็นเป็นมาตรฐานที่ทำให้สินค้าของเขาได้รับการยอมรับอันที่จะก่อให้เกิดช่องทางทางการตลาดและเกิดโอกาสมากขึ้นแล้วสุดท้ายท่านผู้ทรงคุณวุฒิก็เสนอแนะว่าทำงานกันมาสองปีสามปีแล้วสรุปกระบวนการสร้างการเรียนรู้จากฐานชนซะนะคะอาจจะมีการถอดบทเรียนการบูรณาการการทำงานระหว่างคณะหรือกับหน่วยงานภายนอกอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะจากผู้ทรงคุณวุฒิในปีที่ผ่านมานะคะประกอบกับ เมื่อตอนที่เราคืนข้อมูลให้กับชุมชนแล้วเราก็ keep contact กับชุมชนตลอดนะคะว่าเป็นยังไงลุงเพราะว่าช่วงโควิดเราหายไปพักนึงแต่ว่าเราก็โทรหาผู้ใหญ่บ้านโทรหาแกนนำตลอดนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชนในขณะนี้นะคะก็จะเป็นแบ่งเป็นสามเรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือเรื่องของเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะมีปัญหาว่าประสบปัญหาน้ำยางน้อยแล้วก็ในปีที่หนึ่งถึงปีที่สองอ่ะเราไปมุ่งพัฒนาเกษตรกรในเรื่องของการแบบ ดูแลเรื่องดินเรื่องลดต้นทุนทางการผลิตหรือว่าทำปัจจัยอื่นๆแต่ว่าชุมชนบอกว่าอาจารย์บ้านน้ำแก่นใต้นี่ปลูกยางพารากันเยอะเลยนะมาเนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้มามาช่วยกันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็มีการรวมกลุ่มกันแล้วพร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาแรก อันที่สองก็คือมีปัญหาวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรค่ะไม่ว่าจะเป็นเศษต้นไม้ตอไม้ตอนนี้เป็นปัญหาคือมันจะเป็นขยะหรือบางบ้านก็คือเผาพอเผาก็จะมีปัญหาอีกในเรื่องของการเผาเรื่องของฝุ่นเรื่องของควันนะก็มีกลุ่มพ่อบ้านกับกลุ่มเกษตรกรบางส่วนนะคะเขาบอกเขารวมกลุ่มกันมานะคะแล้วมาร้องขอบอกว่าอยากทำถ่านอัดแท่งจังเลยถ่านปกติถ่านธรรมดาเนี่ยทำเป็นกันอยู่แล้วอยากทำถ่านอัดแท่งเพราะตอนนี้มันก็มีปัญหาเศษไม้เศษฟืนเหลือแล้วชาวบ้านก็ไม่รู้ทำอะไรก็เลยเผาทิ้งนะคะแล้วอันที่สามก็คือปัญหาของเอ่อคุณสินค้าที่เราได้ได้ทำขึ้นมาตลอดสองปีคือสินค้าก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าไปติดปัญหาที่ว่าเวลาเราจะเอาไปฝากขายกับแหล่ง สินค้าที่แหล่งที่ที่ใหญ่ๆค่ะเคยเอาไปฝากขายกับโอท็อปกับร้านขายของที่ระลึกชื่อดังของจังหวัดน่านเขาก็ยังไม่รับเพราะว่าเรายังไม่มีอย.อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอันนี้ก็เป็นปัญหาคุณสินค้าในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาว่ายังไม่แตะฐานที่จะสามารถช่องทางทางการตลาดให้มากขึ้นนะคะจากข้อเสนอแนะของชุมชนเสนอแนะของท่านผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็จากประสบการณ์ที่เราได้เก็บสะสมมาเนี่ยทำให้ปีนี้ค่ะ เราก็เลยคุยกันว่าถึงเราก็จะใช้โครงการย่อยในห้าโครงการที่ดิฉันกำลังได้แสดงให้ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะมีห้าโครงการด้วยกันค่ะมีโครงการการจัดการดินและธาตุอาหารพืชต่อการเพิ่มคุณภาพผลผลิตและเปอร์เซ็นต์เนื้อยางพาราแห้งเพื่อการยกระดับรายได้ของชุมชนตำบลน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะคะซึ่งผู้รับผิดชอบโครงการก็คือท่านอาจารย์ชวลิตรักษาริกรนะคะจากคณะเกษตรศาสตร์ค่ะ โครงการที่สองเป็นโครงการการทำถ่านอัดแท่งด้วยวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะผู้รับผิดชอบโครงการคือผู้ช่วยศาสตราจารย์อภิศักดิ์พรหมฝายนะคะโครงการที่สามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านน้ำแก่นใต้สู่มาตรฐานปัจจัยการผลิตทางการเกษตรโครงการของดิฉันเองนะคะนิพนธ์ศรีเทพค่ะ โครงการที่สี่โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์บ้านน้ำแก่นใต้โดยอาจารย์พลกิจรักจุนนะคะและโครงการสุดท้ายค่ะโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุสู่มาตรฐานแม่อุ้ยสุขของอาจารย์ภูดิตเรืองรองค่ะแม่ก็คือแม่บ้านนะคะอุ้ยก็คือแม่อุ้ยแล้วสุขก็คือความสุขที่เราคาดหวังว่าโครงการของเราจะทำให้เกิดความสุขกับกลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะมีสี่ข้อด้วยกันค่ะเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์จากกลุ่มอาชีพในชุมชนให้มีมาตรฐานเพื่อสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้เพื่อพัฒนาคุณภาพการปลูกยางพาราอันเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในบ้านน้ำแก่นใต้เพื่อส่งเสริมอาชีพจากฐานการเรียนรู้วิถีชุมชนแล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชนแล้วก็เพื่อพัฒนาชุมชนน้ำแก่นใต้ให้เป็นชุมชนที่มีกระบวนการจัดการตนเองค่ะ สำหรับเครือข่ายความร่วมมือของเราในปีนี้นะคะจริงๆร่วมมือกันมาตั้งแต่สองปีแล้วก็คือหลักๆก็คือเป็นสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดน่านซึ่งเรา ทำงานร่วมกับเขาเรื่องของการวางแผนกระบวนการทำงานร่วมกันนะคะวางแผนกิจกรรมการให้การสนับสนุนวิทยากรอุปกรณ์เครื่องมือแล้วก็คำแนะนำนะคะเพราะว่า ทางสำนักงานพัฒนาที่ดินเนี่ยค่อนข้างจะทราบบริบทของเกษตรกรของจังหวัดน่านนอกจากนี้นะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านก็จะมาช่วยในเรื่องของกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวข้องกับแม่บ้านแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะช่วยดูแลและให้คำปรึกษาแล้วก็ร่วมมือกันวางแผนแนะนำในโครงการที่เกี่ยวกับการผลิตผลิตถ่านอัดแท่งแล้วก็การทำเครื่องผลิตถ่านอัดแท่งค่ะและแน่นอนก็คือเราทำงานร่วมกับผู้นำชุมชนนะคะเครือข่ายผู้นำชุมชนของบ้านน้ำแก่นใต้นะคะตั้งแต่ท่านนายอำเภอภูเพียงนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำแก่นค่ะอันนี้ก็เป็นเครือข่ายการทำงานของเรานะคะ สำหรับกิจกรรม เราใช้หลักการ เราใช้แนวทางกิจกรรมของเรานะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้เห็นว่ากิจกรรมของเราเนี่ยพยายามที่จะนำแนวทางของการที่เราจะสร้างการเรียนรู้ให้กับชุมชนในเรื่องของการที่จะเป็นชุมชนในการจัดการตนเองให้ได้สังเกตว่ากิจกรรมแรกเนี่ยจะเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับชุมชนก่อนให้เขารู้และเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำในปีนี้มันมุ่งหวังอะไรมุ่งเป้าหมายอะไรนะคะก็เราจะสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องการพัฒนามาตรฐานมาตรฐานผลิตภัณฑ์นะคะมาตรฐานผลผลิตต่างๆการพัฒนาอาชีพจากฐานปัจจัยชุมชนแล้วก็ทำความเข้าใจผู้นำชุมชนแกนนำแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเรื่องของการสร้างชุมชนการจัดการตนเองค่ะพอเรามีความรู้ความเข้าใจร่วมกันแล้วเราก็จะสร้างการมีส่วนร่วมร่วมกันนะคะเพราะว่าเราจะทำงานในลักษณะที่ให้ชุมชนมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นของตัวเองแล้วก็คิดนะคะแล้วก็เรียนรู้ร่วมกับเราโดยเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงค่ะแล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถหาทางแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองอันนี้เป็นเหมือนการแบบฝึกเป็นการกรูมเขาว่าการที่จะเป็นชุมชนการจัดการตนเองได้นั้นเนี่ยจะต้องมี skill อะไรบ้างนะคะพอสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้วกิจกรรมที่สามเราก็ลงมือปฏิบัติค่ะเราก็จัดกิจกรรมตามที่เราได้วางแผนไว้ในห้าโครงการย่อยนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ปลูกยางพารานะคะกับกลุ่มพ่อบ้านและเกษตรกรที่ประสงค์อยากจะแก้ปัญหาเรื่องของวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรนะคะส่วนกลุ่มข้อสามข้อสี่ข้อห้านี่คือเป็นกลุ่มเดิมที่มีอยู่แล้วแล้วเราก็ถึงเวลาแล้วปีที่สามที่เราจะนำพาผลิตภัณฑ์ของเขาไปสู่มาตรฐานค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการสรุปข้อมูลแล้วก็คืนข้อมูลสู่ชุมชนแต่ว่าระยะระหว่างกลางทางที่เราทำกิจกรรมนะคะเราก็จะมีการประชุมกันในทีมของน้ำแก่นใต้มา อย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อติดตามผลการดำเนินงานส่วนกิจกรรมสุดท้ายนี้ก็คือจะเป็นการสรุปและคืนข้อมูลให้กับชุมชนอันนี้ลืมพิมพ์ไปข้อนึงนะคะว่าคือเราจะมีการถอดบทเรียนรูปแบบการบริหารจัดการโครงการนี้นะคะว่าการบูรณาการศาสตร์ระหว่างกันและการบูรณาการทำความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกกับชุมชนเนี่ยได้ผลเป็นอย่างไรบ้างค่ะ รวมงบประมาณทั้งสิ้นของห้าโครงการย่อยนี้ ห้าแสน บาทถ้วนนะคะ ส่วนตัวชี้วัดที่เราตั้งไว้มีทั้งเชิงปริมาณและก็เชิงคุณภาพค่ะตัวชี้วัดเป้าหมายเชิงปริมาณเราก็มุ่งหวังว่าเราเนี่ยจะต้องสร้างเครือข่ายการจัดการตนเองของชุมชนให้ได้นะคะหนึ่งเครือข่ายต่อหนึ่งชุมชน ตัวชี้วัดที่สองก็คือผลิตภัณฑ์จากกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์นั้นจะต้องได้รับรองมาตรฐานตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะคะหนึ่งกลุ่มต่อหนึ่งมาตรฐานการรับรองค่ะ ส่วนตัวชี้วัดในเชิงคุณภาพนั้นเราจะทำให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเพิ่มมูลค่าผลผลิตลดต้นทุนทางการผลิตทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากกลุ่มอาชีพที่มีอยู่แล้วก็เรื่องของการเกษตรด้วยค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะเรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหมู่บ้านน้ำแก่นใต้จะต้องเป็นชุมชนที่มีกระบวนการจัดการตนเองมีชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถดูแลจัดการตนเองได้ในอนาคตค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะเรามุ่งหวังว่าบ้านน้ำแก่นใต้เนี่ยจะต้องเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมีแนวทางและเครือข่ายการจัดการตนเองของชุมชนผู้นำชุมชนและการนำชุมชนก็มีความเข้มเข้มแข็งสามารถนำพาชุมชนไปสู่ความเจริญได้ในอนาคตนะคะข้อสองหมู่บ้านน้ำแก่นใต้เนี่ยจะเป็นต้นแบบของชุมชนการจัดการตนเองที่ชุมชนอื่นๆเนี่ยสามารถมาเรียนรู้แล้วก็นำไปต่อยอดพัฒนาชุมชนได้ข้อสามประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยมีอาชีพหลักอาชีพเสริมและมีทักษะความรู้และมีประสบการณ์สามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะจากการเรียนรู้ร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัยและก็หน่วยงานภายนอกและสุดท้ายค่ะพวกเราในฐานะคณะทำงานนะคะพวกเราก็คาดหวังว่าเราจะได้รูปแบบการดำเนินงานโครงการแบบบูรณาการศาสตร์และความร่วมมือกับชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งเราก็จะได้มีทักษะในการนำความรู้เหล่านี้เนี่ยไปใช้ในงานพันธกิจสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ หากท่านถามว่าโครงการนี้เนี่ยสามารถตอบสนองเอ่อตอบโจทย์ เค อาร์ ของมหาวิทยาลัยได้อย่างไรบ้างนะคะ ในชุดโครงการนี้นะคะ เค อาร์ ของเรามีสี่ข้อข้อแรกก็คือขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้ชุดโครงการนี้สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้สามอย่างนะคะก็คือแก้ปัญหาของเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ปลูกยางพาราแล้วมีน้ำยางน้อยนะคะแก้ไขปัญหาวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรที่มีปัญหาว่าไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนไม่อย่างนั้นก็ต้องเผาแล้วก็เกิดปัญหาอื่นๆตามมานะคะสองปัญหานี้นะคะแก้ไขด้วยโครงการสองโครงการนี้ค่ะ โครงการจัดการดินและธาตุอาหารพืชต่อการเพิ่มคุณภาพผลผลิตและเปอร์เซ็นต์และยางพาราแห้งนะคะแล้วก็โครงการทำฐานอัดแท่งจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรค่ะ ส่วนปัญหาข้อที่สามที่เป็นปัญหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับรองมาตรฐานนะคะจนขาดความมั่นใจจากกลุ่มผู้บริโภคเอาไปฝากขายที่ไหนก็ก็ลำบากนะคะได้ได้แต่ขายในระดับร้านค้าปกติเนี่ยสามโครงการต่อไปนี้นะคะก็จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ค่ะมีโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กลุ่มแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้ำแก่นใต้ค่ะโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุสู่มาตรฐานแม่อุ้ยสุขและโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านน้ำแก่นใต้สู่มาตรฐานปัจจัยการผลิตทางการเกษตรค่ะสามโครงการย่อยนี้นะคะมุ่งนะคะพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วยังไงก็ต้องได้รับรองมาตรฐานให้ได้ในปีสุดท้ายนี้ค่ะ เค อาร์ ข้อที่สองนะคะโครงการนี้สามารถสร้างกลไกการทำงานโดยการบูรณาการศาสตร์ร่วมกับชุมชนองค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างไรนะคะอย่างที่ท่านเห็นว่าเราได้ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจนอย่างกลุ่มเกษตรกรก็ทำงานกับสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดนะคะทางแม่บ้านผู้สูงอายุและผลิตภัณฑ์ที่จะต้องได้รับรองจากสำนักงานสาธารณสุขเนี่ยเราก็ร่วมมือกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเพียงนะคะในเรื่องของอุตสาหกรรมแนวทางที่เกี่ยวข้องกับการผลิตต่างๆเราก็ทำงานร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วผู้นำชุมชนบ้านน้ำแก่นใต้ซึ่งเข้มแข็งเหลือเกินนะคะทำงานด้วยกันมาสองปีแล้วนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็กลไกการทำงานของเราอย่างที่ท่านเห็นนะคะเราร่วมมือกันสามคณะวิชาค่ะทางเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะเกษตรศาสตร์และวิทยาลัยน่านนะคะที่มีศาสตร์ความรู้เรื่องของการจัดการแล้วก็ทางรัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ ตัว เค อาร์ ที่สามบอกว่าโครงการเนี่ยจะต้องสร้างเครือข่ายการจัดการตนเองของชุมชนไม่น้อยกว่าหนึ่งชุมชน นั่นก็คือชุมชนนั้นน้ำแก่นใต้นะคะ ชุมชนนี้จะสามารถจัดการตนเองได้อย่างไร นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยชุมชนนี้เดินทางมาจนถึงขั้นที่บอกมีกลุ่มที่เกิดขึ้นอยู่ในชุมชนละ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็ง กลุ่มแม่บ้านผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มแปรรูปมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งทั้งสามกลุ่มนี้ดำเนินการมาสองปีแล้ว มีสมาชิก มีผู้นำนะ มีทักษะในการวางแผนการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ชุมชนนี้พอมีแกนนำมีความชัดเจนในกลุ่มคนที่จะสามารถขับเคลื่อนชุมชนให้ได้แล้ว ก็ร่วมมือกันกับเครือข่ายก็คือทางมหาวิทยาลัยเองหรือทางหน่วยงานภายนอกนะคะ เมื่อชุมชนมีทักษะในการเรียนรู้ปัญหาวางแผนแก้ปัญหาได้แล้ว ก็เราก็เลยมั่นใจว่าโครงการที่เราลงพื้นที่มาตลอดสามปีเนี่ยจะนำพาชุมชนนี้ให้เขามีทักษะในการจัดการตัวเองได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ชุดโครงการนี้สามารถยกระดับรายได้และลดรายจ่ายตามวัตถุประสงค์ของโครงการ นั่นก็คือนะคะผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการมีอาชีพเสริมนะคะ และผู้เข้าร่วมโครงการก็สามารถลดรายจ่ายจากการประกอบอาชีพได้ โดยการนำความรู้ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้ จากประสบการณ์ที่ได้ร่วมโครงการนี้สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนได้ค่ะ นะ โดยรวมแล้วสรุปแล้วนะคะ ชุดโครงการนี้สามารถตอบสนองประเด็นด้านเศรษฐกิจ ได้แก่การเพิ่มมูลค่า การลดต้นทุนทางการเกษตร แล้วก็การสร้างรายได้จากทุนเดินในชุมชนนะคะ โดยใช้ สาม โครงการนี้ค่ะ โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์กลุ่มแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้ำแก่นใต้ โครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็ผู้สูงอายุสู่มาตรฐานแม่วิสุ แล้วก็โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านน้ำแก่นใต้ สู่มาตรฐานปัจจัยผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งทั้งสามโครงการนี้จะสามารถ เพิ่มมูลค่าและลดต้นทุนทางการเกษตร แล้วก็สร้างรายได้จากทุนเรือนในชุมชนนะคะ ส่วนการตอบสนองประเด็นย่อยในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมนั้น หลายโครงการนะคะที่สามารถช่วยตอบสนองในการในประเด็นนี้ได้ก็คือโครงการจัดการดินและธาตุอาหารพืช ต่อการเพิ่มคุณภาพผลผลิต และเปอร์เซ็นต์ในยางพาราค่ะ โครงการทำถ่านอัดแท่งจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร โครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านและผู้สูงอายุนะคะ อันนี้ตอบตอบโจทย์ประเด็นทั้งสองข้อเลย แล้วก็โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรบ้านน้ำแก่นใต้นะคะ ซึ่งประชาชนในบ้านน้ำแก่นใต้ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ในชุดโครงการย่อยทั้งห้าโครงการนี้ จะนำ ไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของนะชุมชนเนี้ยจะสามารถเป็นชุมชนที่สามารถจัดการตนเองได้ ผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง สมาชิกในชุมชนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการแก้ปัญหา แล้วก็ก็เปิดใจรับความรู้จากหน่วยงานภายนอก แล้วก็มีมีทักษะที่ในในการวางแผน แล้วก็นำสู่ชุมชนไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในอนาคตได้ค่ะ จบการนำเสนอค่ะ